สุขะโตไปดีแล้ว นะโมพุทธายนะคือพระกะกุสันโธโมคือพระโคดมเนี่ยนะพุทธสังวิ พุทธังสมัตสังวิ หัวใจศีลเนี่ยหัวใจศีลเนี่ย แต่ตอนนี้มันผิดอยู่เนี่ยหาไม่หา มันจะลบออก
ไม่เป็นไรครับผมก็เติมได้เลย
พอแล้ว เขาไม่เรียนเขาไม่เรียนของมาเนี่ยเอาจำเอา ของไม่ได้เรียน นะกาแฟไปไหนแล้ว
ครับตอนนี้นะครับผมอยู่กับท่านเจ้าอาวาสนะครับพระครูวรรัตนาภรณ์นะครับหรือหลวงพ่อนวยปัญญาวโรนะครับกราบนมัสการครับ
สวัสดีสวัสดี
ครับและข้างๆของผมนะครับอีกสองท่านนะครับก็คือพี่หน่อยนะครับป่ายุบนะครับสวัสดีครับแล้วก็พี่ท็อปชลบุรีนะครับ วันนี้นะครับเราได้มานะครับกราบนมัสการนะครับหลวงพ่อนวยซึ่ง โด่งดังมากนะครับในพื้นที่นะครับของทางบ้านบึงนะครับวันนี้เราก็ได้มากราบนมัสการแล้วเดี๋ยวเราจะมาสอบถามท่านนะครับว่าประวัติความเป็นมาต่างๆเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมขอเริ่มที่นี่ก่อนเลยครับหลวงพ่อครับที่หลวงพ่อเขียนยันไว้นะครับยันตัวนี้ นะครับ
ตัวไหน
นี่ครับที่หลวงพ่อเขียนไว้ให้ผมครับ
ยันตัวนี้จะมาจากอาจารย์
ครับ อาจารย์หลวงพ่อนี่
ห
คือท่านใดครับ
ลวงพ่อทรัพย์
หลวงพ่อ
หลวงพ่อทรัพย์วัดเขายานิมิตรหัวถนน
หลวงพ่อทรัพย์วัดหัวถนนนะครับ
แล้วตอนนี้คิดเอาเอง
อ๋ออันนี้คือเป็นยันที่หลวงพ่อผูกเองใช่ไหมครับ
ผมเองฮะก็เจิมรถเจิมรถเจิมทุกคันคันอย่างนี้
อ๋อ แล้วยันที่เรียนจะมากับหลวงพ่อทรัพย์เนี่ยครับดีด้านไหนครับหลวงพ่อ
พ่อทรัพย์เป็นคงกระพันนะ
อันนี้คือคงกระพันใช่ไหมครับ
หลวงพ่อทับ
หลวงพ่อทับใช่ไหมครับหลวงพ่อทับนะครับ อ๋ออันนี้ก็คือดีเรื่องด้านคงกระพัน
คงกระพันนะพ่อทรัพย์
นี่ครับยันเขียนได้สวยมากนะครับเขียนได้สวยมากนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับหลวงพ่อครับ อายุของหลวงพ่อนี่กี่พรรษาแล้วครับ
ย่างกับ81อายุย่างกับ81พรรษา58
พรรษาที่58นะครับได้ข่าวว่าหลวงพ่อครับเป็นพระนักเทศน์นะครับนักเทศน์มหาชาติที่
นะ
ดังในพื้นที่อย่างมากนะครับ
เทพมหาชาติเวสสันดรชาดก
หลวงพ่อเทศน์มาตั้งแต่สมัยไหนครับช่วงไหนครับ
เนี่ยประสบเทพมาสุตั้งแต่06เนี่ย
06เหรอครับ
06แล้วพอมาหยุดพักเมื่อปีที่แล้วเพราะไม่ไหว้แล้ว
อืม โอ อืม
สุขภาพไม่ไหวแล้วเป็นโรคเบาหวาน พลังท้องไม่มีแล้วได้หยุด
โอ
และอย่างอายุก็มากแล้วด้วย
้ อืมครับผม
พอขึ้นธรรมาสน์พัมก็กลายเป็นเด็กไปแล้ว
<laughs> ขึ้นธรรมาสน์ปั๊บกลายเป็นเด็กเลยนะครับ
ชอบตลกปกฮะ
<laughs> แล้วก็เรื่องของวัตถุมงคลของหลวงพ่อครับได้ข่าวมาว่าโด่งดังมากๆเลยนะครับช่วงนี้โดยเฉพาะพระกริ่งนะครับซึ่งทางอาจารย์ท็อปและก็พี่หน่อยเนี่ย
ครับ
แนะนำเรื่องของพระกริ่งนิดนึงครับที่กำลังโด่งดังในขณะนี้ครับ
ครับพระกิ่งนะครับก็เป็นพระรุ่นแรกพระกิ่งรุ่นแรกพระชัยวัฒน์รุ่นแรกนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งก็ได้ออกปี 2500 เปิดจองตั้งแต่ 2563 นะครับก็เพิ่งออกมาไม่นาน
ครับ ครับ
ต้องบอกว่า วัดป่ายุบบุญญารามเราเนี่ยลูกศิษย์ลูกหาเราเนี่ยไม่ใช่คนที่แบบซื้อขายกันในท้องตลาดทั่วไปจะมีแต่ผู้ที่ศรัทธา
ครับ ครับ
แล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหาที่
อืม
สายตรงก็คือเป็นรากหญ้าจริงๆพื้นที่ใช้แบบเต็มที่ครับ
อ๋อ ครับ
ก็เลยวัตถุมงคลก็จะรู้กันเฉพาะพื้นที่ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราก็ไม่ได้โฆษณาที่ไหน
อืม อ๋อนี่ขนาดไม่ได้โฆษณานะครับยังดังมากๆเลยนะครับโด่งดังมากคือกระจอนกระจายไปไกลถึงได้ข่าวว่าไปถึงต่างประเทศแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็มีไปต่างประเทศครับสิงคโปร์
อื
มาเลจีนนะครับซึ่งเขาก็มาถึงที่ถึงวัดเลยนะครับในช่วง้ปี
ม อืม โอ
2558 ช่วงนั้นนะครับที
อ่
ล็อกืเก็ตปิดตาช่วงนี้กำลังมา
ม อ๋อช่วงล็อกเก็ตกับปิดตาปิดตารุ่นแรกหรือเปล่าครับใช่ไหม
ใช่ครับ ปิดตารุ่นแรกครับล็อกเก็ตรุ่นแรกครับ
ล็อกเก็ตรุ่นแรกด้วยใช่ไหมครับนี่หลวงพ่อรู้บ้างไหมครับว่าหลวงพ่อดังไปถึงสิงคโปร์แล้วครับ
ใช่ครับใช่
ไม่รู้ รู้แต่ว่าคนจีนก็มาหาอยู่
<laughs>
4-5 ครั้ง
อ๋อคนจีนมาด้วยใช่ไหมครับ
คนจีนมา
ครับ
อืม
4-5 ครั้งมากัน3 คนบ้าง4 คนบ้าง
ใช่
เนี่ย
อืม
แล้วก็ถามว่ามาธุระอะไรก็มีล่ามมาคนหนึ่งก็บอกเขาจะมาเช่าวัตถุมงคล
อ๋อ ครับ
เช่าไปแล้วไปเปิดร้านที่ประเทศจีน
อ๋
ครับ
เลอ
อ
แต่ประมาณนี้
โอ้นี่คือวัตถุมงคลส่วนหนึ่งแล้วทางพี่หน่อยครับพี่หน่อยมีวัตถุมงคลรุ่นไหนที่อยากจะแนะนำออกไปไหมครับว่าเรื่องของความเมตตาหรืออะไรค้าขายครับ
จริงๆแล้วโดยส่วนตัวผมเนี่ยวัตถุมงคลของหลวงพ่อเนี่ยมันดีทุกรุ่นนะ
ครับ
ทุกรุ่นที่หลวงพ่อทำออกมาที่ทุกๆคนได้ทำออกมาเนี่ยมันดีทุกรุ่นเรา
ครับ
ใช่
ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่ารุ่นนั้นดีรุ่นนี้ดีฮะ
ครับ
คนส่วนมากที่เอาพระวัตถุมงคลของหลวงพ่อไปใช้เนี่ยส่วนมากจะมีประสบการณ์กันทุกคน
อืมเด่นด้านไหนครับพี่หน่อยครับ
ก็ แคล้วคลาดมันคือเหมือนครอบจักรวาล
ครับ
ทั้งเมตตามหานิยมอะไรหลวงพ่อเก่งมาก
อืม
หลายๆเรื่อง โดยเฉพาะลูกศิษย์ลูก้หาที่เอาไปใช้บางทีไปโดนประสบการณ์บางทีมอไซค์ไปชนเขาเละเทะ
โอ อ๋อ
ตัวคนไม่เป็นไรเลย
โอ้โห นี่
โดยเฉพาะเหรียญเจริญพรอะไรพวกนี้
ครับ
บางคนเอาไปพลิ กินดิบๆตลบ
โอ้เจริญพรนี่สร้างปีไหนครับพี่หน่อย
ไม่เป็นอะไร
2555 ครับ
55
2555 ใช่ไหมครับถือว่าเป็นพระเกือบ10 ปีนะครับ
10 กว่าปีฮะ
เพราะว่าปีนี้64ก็9 ปีแล้วถือว่าประสบความสำเร็จมากเลยทีนี้ด้วยความที่หลวงพ่อที่พี่หน่อยบอกว่าหลวงพ่อเนี่ย ครอบแบบว่าครอบจักรวาลเลยมีวิชาเยอะมากผมอยากทราบมากครับว่าหลวงพ่อได้ร่ำเรียนวิชากับ พระเกจิอาจารย์ท่านใดมาบ้างครับ
หลวงพ่อทับ หลวงพ่อทับพระองค์ละเคนพระเขา
หลวงพ่อทับใช่ไหมครับ
แล้วพระเคนพระเขาอิโต้
หลวงพ่อเคนวัดเขาอิโต้ปราจีนบุรี
นั่นแหละแล้วก็หลวงพ่อคูณ
หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่เหรอครับ
นั่นแหละ
โอ้นี่เกจิดังๆทั้งนั้นนะครับ
แล้วก็ได้มาจากปู่
ปู่
เป็นคนค่อนข้างมาจากหนังแห้ง
อ๋อ
อยู่มาก็ทำปืนลัดโป้ง แม่ ใครมันขึ้นนกไว้วะ
อ๋อ คุณปู่นี่เป็นฆราวาสใช่ไหมครับ
ก็เรียกว่าเป็นปู่อ่ะเป็นปู่เนี่ยเป็นปู่
เป็นปู่โอ้ นี่ก็เท่ากับว่า ทางหลวงพ่อหน่วยนะครับท่านศึกษามานะครับไม่ได้ศึกษาแค่กับพระเกจิอาจารย์ทั่วไปนะคือฆราวาสด้วยนะครับ
แล้วก็พ่อทนอีกองค์พ่อทน
พ่อโทนวัดเขาน้อย
พ่อทน เขาน้อย
คีรีวันใช่ไหมครับ
นั่นแหละเรียกเขาว่าหลวงพี่
ใช่
โอ้
อยู่วัดเดียวกัน
หลวงพ่อโทนนี่ก็ต้องเป็นพวกวัวหรือวัวธนูใช่ไหมครับ
ศิษย์พี่ ควาย
วัวธนูควายธนูใช่ไหมครับนี่ครับรูปนี้ก็เด่นดังมากนะอันนี้ผมก็เคยได้เข้าไปที่วัด
ครับ
เขาน้อยมาแล้วนะครับ
เป็นศิษย์พี่ของหลวงพ่อ
อ๋อเป็นศิษย์พี่เหรอครับ
ก็เป็นลูกพี่เรียกเขาลูกพี่ นั่นแหละเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อทับเหมือนกัน
นี่
เขาพาไปหา
ครับ
พ่อทับ
วัดป่ายุบบุญญารามนะครับผมต้องบอกว่าพื้นที่ของวัดนะครับร่มรื่นนะครับเข้ามานะครับสบายเย็นนะครับเย็นมากต้นไม้เยอะมากนะครับและถ้าเกิดคุณเข้ามาที่วัดป่ายุบบุญญารามนะครับ ขอเลยครับว่าให้เข้ามากราบนมัสการครับหลวงพ่อหน่วยครับ ปัญญาวโรนะครับพระเกจิ ที่เก่งอีกรูปหนึ่งนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
อ้าวขอให้อายุวันโนสุขังพลัง ประสบในสิ่งที่ประเสริฐที่สุดของชีวิต
ครับ
ได้ลาภที่ดีที่สุดของชีวิต
ครับ
นะขอให้มีอายุยืนทั้ง120 ปี แล้วก็โดยเฉพาะปีนี้ปราศจากโรคโควิด
อยู่ ครับ ครับสาธุครับหลวงพ่อ
ได้ลาภสมความปรารถนาคนละ 90 ล้าน90
ครับผม
ล้านแบ่งคนละครึ่ง
โอ้สาธุครับหลวงพ่อ หลวงพ่อให้ขนาดนี้12 ล้านผมก็ดีใจแล้วครับ ครับผมนี่นะครับเดี๋ยวนะครับผมจะขอให้หลวงพ่อนะครับให้พรกับท่านผู้ชมหน่อยครับ ครับหลวงพ่อพูดให้พรได้เลยครับกับท่านผู้ชมครับ
ขอโยมทุกคนทุกคน มีความสุขความเจริญกันนะ ความทุกข์อย่าได้ความไข้อย่ามีขอโยมอายุยืนคนละ120 ปีโยมสัก20 ปีนะพยายามหายใจกันไว้
ครับ
แล้วก็ปราศจากโรคโควิด
ครับ
ป่านนี้มันไปไกลแล้วไม่มาหาเราแล้วเพราะอากาศมันร้อน
ครับ ครับ
นะขอโยมทุกคน ได้ประสบลาภที่พึงปรารถนาด้วยกันทุกคนลาภที่ดีที่สุดของชีวิต
ครับ
นะแล้วก็ได้ยศถาบรรดาศักดิ์สมความปรารถนาแค่ว่า รองผอ.ทบให้ได้เลื่อนขั้นเป็นผอ.เร็วๆนะขอโชคดีนะ
ครั บ ครับสาธุ ครับ นี่ครับ พระเกจิทางชลบุรีนะครับอำเภอบ้านบึงอีกหนึ่งรูปนะครับที่ไม่อยากเลยไม่อยากให้ทุกท่านนะครับที่มาเนี่ยแล้วพลาดนะครับมาง่ายๆครับเส้นสุขุมวิทครับวิ่งไปทางแกลงครับก็จะเจอป้ายเลยนะครับวัดป่ายุบนะครับ บุญญารามนะครับ
มีลมตัดสายลมเดียว
นะครับหลวงพ่อบอกแล้วนะครับสนใจนะครับยังไงครับวัตถุมงคลต่างๆของที่วัดสามารถมาทำบุญได้ครับที่วัดมีตู้วัตถุมงคลนะครับครับและตอนนี้นะครับที่วัดป่ายุบนะครับบุญญารามนะครับก็มีการจัดสร้างวัตถุมงคลนะครับเป็นเหรียญเสมาหลังท้าวเวสรุ่นแรกนะครับซึ่งวัตถุประสงค์ในการจัดสร้างนะครับเพื่อนำเงินนะครับสมทบทุนนะครับทำนุบำรุงถาวรวัตถุภายในวัดทั้งหมดนะครับโดยวัดเป็นผู้จัดสร้างนะครับท่านใดสนใจร่วมทำบุญนะครับสามารถติดต่อมาโดยตรงที่วัดได้นะครับตามเบอร์ที่ขึ้นให้ตามนี้นะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ร้านเสือสบายคอฟฟี่นะครับของครูท็อปนะครับชลบุรีนะครับตอนนี้ที่เรานั่งกันอยู่นะครับมี3ท่านนะครับเป็นคณะกรรมการวัดของทางวัดป่ายุบนะครับนี่ครับพี่หน่อยป่ายุบนะครับพี่ชุนป่ายุบนะครับแล้วก็ครูท็อปชลบุรีนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ที่เรามาตรงนี้นะคือเราจะมาคุยกันเรื่องของวัตถุมงคลของหลวงพ่อนวยครับ ว่ามีรุ่นไหนกันบ้างนะครับรุ่นไหนที่มี ค่านิยมสูงมากๆเดี๋ยวเราจะมาคุยกันโดยให้ทางครูท็อปนะครับพี่หน่อยแล้วก็พี่ชุนนะครับแนะนำนะครับ มาเรามาเริ่มกันเลยครับ พี่หน่อยครับ เหรียญรุ่นต่างๆหรือวัตถุมงคลรุ่นต่างๆของหลวงพ่อนวยครับตอนนี้ครับที่เป็นที่นิยมโดยปกติทั่วไปแล้วมีรุ่นไหนกันบ้างครับพี่
ก็มีเสมาเจริญพร แล้วก็ เสมาเจริญพรแล้วก็ปิดตา
ก็จะเป็นพวกเสมารุ่นแรกปี553ใช่ไหมครับ
แล้วก็พวกนั่งไก่ ใช่ใช่
อ๋อแล้วก็เจริญพรจะเป็นปี
55
2555นะครับ ที่พี่หน่อยบอกว่าปิดตานี่เป็นปิดตามหามงคลใช่ไหมครับ
ใช่
ปี58เนาะ
ใช่
แล้วผมได้ยินมาอีกนะว่ามีล็อกเก็ตรุ่นแรกด้วย
มีฮะ สร้างไม่เยอะ
สร้างไม่เยอะ
ซึ่งวัตถุมงคลต่างๆนี่โดดเด่นเรื่องไหนกันบ้างครับพี่
ก็มันครอบจักรวาล ทั้งเมตตามหานิยมอยู่ยงคงกระพัน
ทีนี้เขาบอกว่าที่วัดป่ายุบเนี่ยหลวงพ่อนวยปลุกเสกมีขุนแผนอยู่รุ่นหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่คุณแผนไพตานี
ขุนแผนพายตานีนี่จัดสร้างปีอะไรครับพี่
59
59
ปี59พุทธคุณเป็นยังไงบ้างครับรุ่นนี้
ดีมากฮะ
ให้เฮียชุนเป็นคนพูดนะ
สุดยอดเลย
ครับ
มวลสารเยอะมากครับ มีทั้งใบโพ108ที่นะครับ
อ๋อ
รวมทั้งที่มาจาก อินเดียต้นของพระพุทธเจ้าที่ตรัสรู้
อืม อ๋อศรีมหาโพธิ์หรือเปล่าครับนี่
พระอาจารย์ก็ได้ใช่ครับ
โอ้ไปเอามาไกลมากเลย
ได้ไปเอามาด้วยนะฮะพระหลวงพ่อได้ไปเอามานะครับ
อืม
สรรพคุณเนี่ยก็ เขาจะดีในด้านแคล้วคลาดเลย แล้วก็เมตตามหานิยมครับ
อื ม เมตตามหานิยมนะครับ
ครับประสบการณ์เยอะมาก
เอ๊ะ
มีคนใช้แล้วแบบว่ารถปั้มไม่เป็นไรเลย
รถคว่ำไม่เป็นไรเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
โหผมต้องบอกนะผมชอบเรื่องพวกนี้มากๆนะครับเพราะว่าเรื่องพวกนี้ผมมีความเชื่อนะครับแต่ว่าทุกท่านนะครับที่ชมนะครับต้องใช้วิจารณญาณนะครับในการรับฟังรับชมนะครับแต่สำหรับส่วนตัวผมนะผมก็เคย ประสบกับตัวเองหลายหลายครั้งนะครับและเรื่องพวกนี้ผมชอบมากๆขุนแผนเนี่ย เขามีคำโบราณว่าขุนแผนเนี่ยขุนแผนต้องผู้ชายนางพญาต้องผู้หญิงและอย่างเงี้ยขุนแผนของหลวงพ่อนวยนะครับองค์ประมาณขนาดไหนครับเหมาะกับผู้หญิงหรือผู้ชายครับ
มัน
มันมีสองพิมพ์
มีสอง
มีสองพิมพ์เลย
ใช่ครับ
มีพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่
คือผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ดี
ใช่
ใช่ครับ
โอ้ นะครับสำหรับขุนแผนพายตานีนะครับก็ถือว่าเป็นรุ่นอีกรุ่นหนึ่งที่ได้รับความนิยมและก็ยังมีเหรียญนั่งมังกร
ใช่ครับ
ซึ่งชื่อนี้สำหรับผมถือว่าแปลกมากเคยเจอแต่เหรียญนั่งพานนั่งเสือเพิ่งมาเจอเหรียญนั่งมังกรเนี่ยแหละครับ
ใช่
ครับ
เหรียญนั่งมังกรนี่มีใครมีประสบการณ์บ้างไหมครับ
ประสบการณ์ของเหรียญนั่งมังกรนี้จะเป็นเกี่ยวกับข้าราชการ
อื
นะครับหมายถึงว่าคุมคนดูแลคนปกครองคนส่วนมากจะเป็นข้าราชการหรือบุคคลที่เป็นหัวหน้านำไปใช้นะครับแล้วก็พุทธคุณแคล้วคลาดปลอดภัย
ม ครับ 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 อืม อ๋อครอบจักรวาลเลย
นะครับแล้วก็ ครอบจักรวาลครับเมตตามหานิยมครับตัวนี้มีด้วยครับ
อืม โอ้
และกำลังมาด้วยชุดนี้
แล้วเห็นว่าล่าสุดนะครับที่ออกมาคือผมเนี่ย ทุกที่นะครับทุกวัดที่ไปเนี่ยสิ่งหนึ่งที่จะโดดเด่นมากเลยคือเรื่องวัตถุมงคลต้องเป็นพระกิ่งพระชัย
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แล้วผมได้ข่าวว่าพระกิ่งพระชัยของวัดป่ายุบเนี่ย เพิ่งออกมาได้ไม่นานและกระแสดีมาก
ใช่ครับ
ดี
ๆนะครับรุ่นนี้ชื่อรุ่นอะไรครับ
ชื่อรุ่นมหาเศรษฐีปัญญาวโร
รุ่นมหาเศรษฐีปัญญาวโรนะครับต้องบอกเลยว่าชื่อรุ่นดีมากๆนะครับส่วนเรื่องของวัตถุมงคลต่างๆนะครับต้องยอมรับเลยครับว่าของทางวัดป่ายุบนะครับถ้าเกิดว่าท่านใดนะครับสนใจนะครับก็สามารถนะครับหาเช่าบูชาหรือสามารถติดต่อที่วัดได้โดยตรงนะครับซึ่งตอนนี้ที่วัด
ครับ ครับ
ได้ข่าวว่าจะมีงานบุญทำวัตถุมงคลอีกหนึ่งรุ่นพี่หน่อยครับ
มี คือเสมา
ครับหลังท้าวเวส
หลังท้าวเวส
รุ่นที่หนึ่ง
รุ่นแรก
รุ่นแรก
ผมต้องบอกว่าผมก็เห็นแบบแล้วนะครับถือว่าออกแบบได้สวยงามมากนะครับทีนี้เรื่องการเปิดจองหรืออะไรต่างๆเนี่ย ทางวัดเนี่ยจะเปิดจองเมื่อไหร่ยังไงครับ
วันที่8 เมษายน
8 เมษายน
ใช่ครับ 8 เมษายนนี้
สามารถติดต่อที่วัดได้โดยตรงหรือรายชื่อศูนย์จองต่าง
มีรายชื่อศูนย์พระเครื่อง
มีรายชื่อศูนย์จองให้ครับ
ฮะ
ๆงั้นเดี๋ยวรายชื่อศูนย์จองนะครับกับเบอร์โทรติดต่อทางวัดเดี๋ยวเราจะลงให้ในคลิปนี้นะครับถ้าเกิดท่านใดสนใจนะครับอยากร่วมบุญนะครับกับวัดป่ายุบนะครับวัตถุมงคลต่างๆผมต้องบอกเลยว่าออกแบบได้สวยงามด้วยนะครับก็สามารถติดต่อกับทางครูท็อปพี่หน่อยหรือเฮียชุนได้เลยนะครับ
ครับผม
ยังไงวันนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับวัตถุมงคลดีๆครับของหลวงพ่อนวยครับปัญญาวโรครับ วัดป่ายุบบุญญารามครับอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีครับยังไงวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับทางคณะกรรมการวัดป่ายุบทุกท่านนะครับพี่หน่อยนะครับพี่ชุนนะครับแล้วก็อาจารย์ท็อปนะครับขอบคุณมากๆครับสำหรับข้อมูลวันนี้ครับ แล้วก็นะครับท่านใดนะครับที่ชอบนะครับคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับและเดี๋ยวเราจะทำคลิปดีๆต่อไปนะครับให้ทุกท่านติดตามอีกนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ